ลูกน้องต้องทำอย่างไรเมื่อต้องทำงานกับหัวหน้าที่ไม่เก่ง ปกติเราจะเห็นหลักสูตรฝึกอบรมหรือสัมมนาที่สอนหัวหน้าให้แก้ปัญหาลูกน้องหรือบริหารลูกน้องอยู่เสมอ เรียกได้ว่าในตลาดการฝึกอบรมทั้งหลายเนี่ยมองว่าหัวหน้าเก่งแต่ลูกน้องไม่เก่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงหัวหน้าที่ไม่เก่ง ลูกน้องจะต้องทำยังไงดี ไม่ใช่หัวหน้าไม่ดีนะครับ หรือที่เรียกว่าเป็น bad boss นะครับ ไม่ใช่ประเด็นนี้นะครับ แล้วที่ว่าเขาไม่เก่ง ต้องรู้ก่อนว่าเขาไม่เก่งเรื่องอะไรนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจว่าทำไมเขาถึงไม่เก่ง เพราะอะไร ตอนนี้ปัญหาคือเราแจ็คพอตมาเป็นลูกน้องของเขาแล้ว หน้าที่ของเราซึ่งเป็นลูกน้องก็คือต้องปิดจุดอ่อนของหัวหน้า เพื่อให้ทีมของเราแข็งแกร่งขึ้นครับ ผมขอยกตัวอย่างงานที่หัวหน้ายังทำได้ไม่เก่ง พร้อมแนะนำว่าลูกน้องจะต้องทำยังไง เรื่องแรกเลยก็คือหัวหน้าทำงานไม่เก่งเนื่องจากไม่แม่นในเรื่องของเนื้องาน เรื่องนี้ลูกน้องจะต้องทำยังไงครับ ลูกน้องจะต้องเรียนรู้งานแล้วก็ทำงานของตัวเองให้ได้ดีซะก่อน แล้วล้ำไปที่งานของหัวหน้า เพื่อที่จะศึกษาว่างานของหัวหน้าทำยังไง และก็ช่วยหัวหน้าทำงานให้ได้ เรื่องนี้ลูกน้องเหนื่อยครับ แต่สมควรทำ เรื่องต่อมาคือหัวหน้าเป็นคนที่ present งานไม่เก่ง ที่ประชุมเบื่อฟัง ถูกแซวว่าเป็นยานอนหลับที่ดี เราเป็นลูกน้องเราต้องทำยังไงครับ เราต้องอาสาครับ ต้องอาสาขอเข้าไปช่วยหัวหน้า เวลาที่หัวหน้าจะเข้าประชุม ต้องเข้าไปทำสไลด์ให้กับหัวหน้า จัดลำดับของสไลด์ให้ดี อย่าให้มันกระโดดข้ามไปข้ามมานะครับ แล้วก็ทบทวนกับหัวหน้าว่าในสไลด์แต่ละหน้านั้นจะต้องพูดถึงเนื้อหาอะไรให้สั้นกระชับตรงจุดครับ เรื่องต่อมาคือหัวหน้าเป็นคนพูดไม่เก่ง เป็นคนพูดน้อย ไม่ค่อยคุยกับลูกน้อง คนเป็นลูกน้องจะต้องทำยังไงครับ ก็คือจะต้องริเริ่มด้วยการชวนหัวหน้าพูดคุยแบบไม่เป็นทางการก่อน คุยกันเรื่องรวมๆนะครับ ทั้งเรื่องงานแล้วก็ไม่ใช่เรื่องงาน คุยกันเป็นทีม คุยกันหลายๆคนนะครับ ชวนเขาคุยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็เกิดความคุ้นเคย และต่อไปเขาก็จะเริ่มเป็นคนที่พูดคุยเก่งขึ้นครับ ข้อต่อไปนะครับ หัวหน้าบางคนกระจายงานไม่เป็นทำให้ Overload นะครับ หน้าดำคร่ำเครียด เราเป็นลูกน้องต้องทำยังไงครับ ต้องถามเขาบ่อยๆครับว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่านะครับ แล้วก็พยายามทำให้เขารู้ว่าลูกน้องแต่ละคนนั้นมีจุดเด่นหรือเก่งในเรื่องอะไร ถ้ามีงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น ก็ให้เรียกมาช่วยได้ครับ ข้อต่อไปนะครับ หัวหน้าเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องการตัดสินใจ ไม่กล้าตัดสินใจ หรือตัดสินใจพลาดบ่อย เรื่องนี้สำคัญเพราะเป็นเรื่องของ leadership ของทีมเลยทีเดียว คนเป็นลูกน้องจะต้องทำไงครับ ต้องหาข้อมูลที่ถูกต้องให้กับหัวหน้า ช่วยหาแนวทางในการวิเคราะห์และตัดสินใจให้กับหัวหน้า พร้อมกับช่วยหัวหน้าคิดหาคำตอบว่าจะเอายังไงดีครับ เรื่องต่อไปนะครับ หัวหน้าเป็นคนที่ปรับตัวไม่เก่ง มีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ก็ลนจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับ คนเป็นลูกน้องต้องทำยังไงครับ คนเป็นลูกน้องก็ต้องช่วยหัวหน้าในการเรียนรู้งานที่เปลี่ยนแปลงใหม่นั้นนะครับ ให้เขาเข้าใจแล้วก็ช่วยหัวหน้าทำงานนั้นอย่างใกล้ชิดครับ ข้อต่อไปนะครับ หัวหน้าเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่เก่ง อารมณ์เสียง่าย ขี้โมโหครับ ลูกน้องต้องทำไงครับ ต้องเน้นการพูดคุยแบบไม่เป็นทางการ ออกไปทานข้าวเที่ยงด้วยกัน เน้นการสร้างความสนิทสนมกันในทีม กล้า feedback เขาหรือท้วงติงเขาเวลาที่เขาหลุดหรืออารมณ์เสีย แต่ขอให้เป็นบรรยากาศแบบไม่เครียดครับ ข้อต่อไปนะครับ หัวหน้าเป็นคนที่คิดงานใหม่ๆ ไม่เก่ง ได้รับคำสั่งให้ริเริ่มงานใหม่ ๆ ก็คิดไม่ออกครับ คนเป็นลูกน้องจะต้องอาสาตั้งทีมระดมสมอง หาข้อมูล ช่วยกันคิดงานใหม่ตามโจทย์ที่หัวหน้าได้รับมาครับ สุดท้ายคือถ้าหัวหน้าไม่เก่ง ลูกน้องต้องเก่งครับ ไม่งั้นมีปัญหาทั้งทีมแน่ เป็นลูกน้องมีหน้าที่ต้องอุดรอยรั่วให้กับหัวหน้า ไม่ปล่อยให้หัวหน้าเผชิญชะตากรรม ที่สำคัญคือถ้าเราฝึกหัวหน้าของเราให้เก่งได้ ต่อไปเราก็จะเป็นหัวหน้าที่เก่งได้เหมือนกันครับ ติดตามความรู้ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ